สวัสดีจ้าทุกท่านเพื่อนๆทุกคน อืมขนมเพิ่นค่ะ เป็นตาแซ่บนี่ค่ะ พี่น้อง น้องเพิ่นขยันขยันค่ะ เพิ่นไป เพิ่นเฮ็ดขนมมาค่ะ มาขายในหมู่บ้านเลยจ้าพี่น้องนี่ค่ะ อืมละเอียดค่ะ งามแห้งนี่ค่ะ น้องเป็นคนเฮ็ดของละเอียดน้องย่างออกกำลังกายมาขาย อืม โอ้ยน้องก็ขยัน อยู่บ้านใดล่ะลูก
นัทนะครับ
โอ้รัตนะอืมนี่น้องขยันแห้งค่ะ
คุมบัตไตครับ
ค่ะคุมบัตไตครับ อืมน้องขยันค่ะ ออกกำลังกายเลยเนาะยางอ้อมบ้านเนาะ อืมสุดยอดอืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมค่ะ เยี่ยม จ้ะ แมน หาของล้างเฮ็ดให้เราเนี่ยแล้ววะ ป่าไม้ก็อยู่หน้าเฮือนเฮ็ดก็ออกหน้าเฮือนโอ้ยสิทนเอาตีป้า ปลาหล่มลื่นดี พี่น้องปลาใหม่นี่เฮ็ดออกค่ะ อยู่หน้าบ้านเพิ่นนี่แหละปลาเฮ็ดเด้อพี่น้องเมื่อคืนเขาพากันไปเก็บเห็ดค่ะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งว่าป่าเราได้เห็ดมาบ่ค่ะ เมื่อคืนเขาพากันเขาไปเก็บเห็ดป่านี่แหละค่ะ เป็นป่าอุดมสมบูรณ์แห้งเด้อค่ะ พี่น้อง ไปตามไปเบิ่ง นี่ค่ะ พี่น้อง พอดีในสวนของป่าเพิ่นมาปลูกไว้ค่ะ มีเทิงเผือก มีเทิง หน่อไม้ค่ะ นี่ค่ะเพิ่นปลูกไว้ เข้าไปข้างในอ่ะจะมีเห็ดค่ะ ข้างนอกนี่สิบ่หกปานใดค่ะ นี่ไผ่เพิ่นค่ะ ย่างเบิ่งจักหน่อยเนาะค่ะเนาะแล้วจังค่อยไปถ่ายเห็ดจ้ะ ป่าเพิ่นล้างเห็ดอยู่ทางพุ่นอยู่ค่ะ นี่ค่ะเพิ่นก็ปลูกของไว้ ก็ย่างเบิ่งค่ะ นี่ค่ะหน่อไม้เพิ่นก็กำลังออกเด้อค่ะข้างในพี่น้องนี่ค่ะ หน่อไม้งามๆออกหน่อหนึ่งนี่ค่ะ ตรงนี้มันสิอยู่หน้าทางจักหน่อยค่ะ แต่ก่อนออกหลายอยู่ค่ะพอดี คนนั้นมาคนนี้มาก็เอาของเพิ่นไปกินแหน่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องงามๆค่ะหน่อบักใหญ่หนึ่งจ้ะ
ไข่กิมจูจ้ะ
งามๆจ้ะขึ้นหน่อหนึ่ง ข้างในเพิ่นสิปลูกไม้ไผ่เข้าไปอย่างหลายค่ะ ปลูกกอไผ่ ค่ะนี่ค่ะถ่ายให้เบิ่งค่ะ ข้างในลึกไปก็มีเห็ดมีหยังออกค่ะ อันนี้ยืนถ่ายอยู่ข้างนอกค่ะ เห็ดชอบออกค่ะ เพราะว่าป่าไม้มันสมบูรณ์ จ้ะ หมู่ป่าป่าเพิ่นก็มาเก็บเมื่อคืนเก็บแถวนี้แหละค่ะ แต่ยุงหลายแหน่จักหน่อยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ถ้าท้องฟ้าลายเห็ดออกโลดจ้ะนี่ค่ะ เห็ดระโงกงามๆจ้าพี่น้อง ป่าอุดมสมบูรณ์เนาะ ป่าเห็ด หมูน่ะเขียดว่าเราไปดีดี
อืม
อืม เราไปเก็บ ดอกนี้บ่ค่อยงามแล้วค่ะพี่น้อง
ไปเก็บเห็ด แล้วเขาไปเก็บเห็ดเขาไปตัดไม้น้ำทั่วพวกมัน
อื ม
เขาก็ตัดไม้ตั้นขายแหน่เอามาเผาถ่านเขาแหน่
อืม เขาแปลง
นี่
อืม
นั่นเด้อยู่เฮือนป้าไม้นั่นโอ้ยเฮือนพี่ไม้นั่นเลาะไปทางหนทางนั่นละ อืม โอ้
อืม ไปเฮ็ดเรือนบ่
เฮือนผู้สาวก็มี เฮือนผู้สาวต้องไปตกก็มี ผู้สาวต้องไปตกนั่นละ
ผู้สาวใด <laughs>
ต้มใส่เขาคนนั้นด้วยกิน
อืม ดีป่ะค่ะ อืม อืมอืมอืม
ใส่เขาใส่อีตู
จ้ะ
มันก็ตำหอมตำกระเทียมใส่ให้
อืม เฮาบ่กินเผ็ดเนาะค่ะเนาะ
ห้ามบอกกินเผ็ด
แม่นแต่เฮากินเผ็ดมันก็บ่ได้
บัดนี้มันก็กินน้ำเมดทุกคน
เออ <laughs> เขาแซ่บค่ะ
จักเขาแสบบ่แสบเขาก็ สาเหตุตั้งใดก็ก็กินน้ำ
จ้ะ
บักนั่นล่ะมันเด็ดปกอ้วนนั่นล่ะ
อืม <laughs>
เขาเห็ดให้กินมันกินน้ำกันไปด้วย
ล้างจากน้ำแล้วนี่ค่ะ
ล้างท้องน้ำ
อืมสองน้ำใส่เกลือบ่ตอนล้าง มันสิได้ขูดลงไปดี เศษดินไหมคะ
บ่ได้ใส่พ่อตอน
<laughs>
เอามือเฮ็ดหยังบาเกี่ยง ลูกอีแต๋วมันเอามาให้บักฮุงบ่มีบักฮุงกินได้
อืม
ด้านหยังเพิ่น
นี่เด้กำลังเกิดอยู่นี่
อืม ด้านหยังเพิ่นอยู่สองคนอะไรก็จะง่าย ปลดเกษียณคือกัน
แม่น
อืม
ปลดเกษียณแล้วติ
เพิ่นเฮ็ดอีหยัง
อยู่เรือน
<laughs>
อยู่เรือนแล้วก็ไป ปลูกอันนั้นอันนี้แหน่
อืมพอได้ซื้อได้ขายไป
ขอบคุณทุกท่านที่เขามารับชมด้วยค่ะ
เฮ็ดละโงกงามๆจ้าพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในด้วยค่ะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะ